อ้าวคนแน่ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
จะมาซื้อชุดซื้อชุดเดลี่ของโปเลย
หันมาหน่อยสิ
นี่จ้ะ
อ้าวหันมากล้องนี้สิจ๊ะ
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
อ้าวดูนะคุณคนเน่เขาหันผิดกล้องนะคะ ทุกคนเขาหันกล้องนี้ค่ะ เขาหันกล้องอันนี้นะ กล้องทางรถ
จุบิจ้ะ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 
คุณคนเน่หันหน้ามาหน่อย ไปซื้อที่ร้านอะไรคะ
ยี่สิบนั่นเองค่ะ
มีเยอะไหมคะทุกคนเอ้ยคนเน่
ยังบักป้า
โอเค ตอนนี้เราก็มาซื้ออุปกรณ์ตกปลาด้วยก็ต้องรอหน่อยนะ โอเค ไม่งั้นเดี๋ยวเราพักเบรกสักแป๊บนึงเนาะ เฮ้ย
เฮ้ยเราบัวบัวมา มายองขวด แนวร้อยกันดีกว่า
อ่ะโยนโยนโยนจะโยนได้ไหมต้องระวังหน่อยนะ เอา
ไม่เต้น
ได้ไหม
น้ำน้ำนี้กินได้ปะ
กินได้ กินได้เหมือนกัน
อันนี้แต่อันนี้โยนตั้งอะ
อืมโยนตั้งก็ตั้ง ตั้งไหมนะ
ไม่ตั้ง แล้วต้องมาทำตรง
อืม
เฮ้ยจะตั้งอ่ะเอ๊ะเราเรากินคลิปกันเลย อุ้ย ตั้งนี้ได้ปะ
ได้ตามใจหล่อน
ตั้งจะปัว
หาตั้งตรงนู้นไม่ได้นะคะ
ลองโยนตั้ง
คนตั้งหันหน้ามาหน่อย คนโยนขวดหันหน้ามาหน่อย แหมสวยงามพระรามแปดไหมคะทุกคน ได้ไหมคะ ดูก่อน อ้าวอยู่ไหนคะ อยู่ไหนไม่รู้ค่ะ โอเค เอ้าทำไมอ่ะ
ตั้งด้วยค่ะ
เราเบื่อกับการตั้งแล้วนะคะทุกคน ตั้งได้เหรอคะ
เนี่ยเมื่อกี้มันตั้งเลยค่ะเด็บออก
จริงเหรอคะ
ไม่จะตั้งแล้วค่ะ
โอเคระหว่างรอเราจะพัก พักวิดีโอนะ
ไป
เว้ย ตั้งค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้คือโยนแล้วก็ตั้งปึ๊บเลยนะ ดูตั้ง อุ้ยอะเก่งมาก มาโยนอีกโยนอีก ตั้งไหมน่ะ
ไม่ตั้งนะคะ
ไม่ตั้งอีกแล้ว แต่เมื่อกี้ฟุกนะจ๊ะ ไม่ตั้งอีกแล้วจ้า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวถือว่าไม่ตั้ง
เกี่ยว
ไม่ตั้ง
เกี่ยว
ไม่ตั้ง อย่างนี้อย่างนี้ไม่เกี่ยวนะจ๊ะ
เกี่ยว เกี่ยวจี
ไม่เกี่ยว โอเค เราไปรอจนกว่าจะได้ดีกว่า แล้วเราค่อยมาถ่ายอีกนะ พักโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
ตั้งแล้ว
ตั้งแล้วเหรอ อุ้ยนี่ไง นี่วันเน่เก่ง ตั้งลงล็อกด้วยนะจ๊ะ <laughs> โยนขึ้นนู่น ไม่ตั้ง
เราต้องเอาหมอกออกมาตรงนี้ให้หมด ให้หมด
โอ้ โอเคนะคะ ยังไม่ตั้ง เดี๋ยวเราจะวางกล้องมาตรงนี้แล้วกัน ยังไม่ตั้ง ไม่ตั้ง
จะโยนแบบฝึกแล้วนะคะต้องยืนอีก อืม กินไม่ได้
เร็วค่ะคุณฉันถ่าย
น้ำนี่กินไม่ได้นะคะน้ำนี่มันเหม็นตดมาก
<laughs> ไม่ตัด กินได้ค่ะอุ้ยค่ะตั้งแล้วค่ะทุกคน แง่ตั้งสามรอบแล้วนะ
สองค่ะ
สามรอบเมื่อกี้ไง
สาม
โอเคเราตั้งไม่ได้ กันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพักคลิปอีกจนกว่าจะได้นะ
เฮ้ยตั้ง
เฮ้ยอันนี้ทำได้ไงมันตั้งจริงนะเนี่ย เฮ้ย เราจะมาดูต่อเลยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราขอพักคลิปก่อนนะแล้วก็ไปดูตอนไปซื้อชุดตุ๊กตาบาร์บี้อย่างเดียวเลยนะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เดี๋ยวก็เจอกันใหม่
ตั้ง
ไหน ไม่ตั้งนะเอียงไปนิดนึงโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอนไปร้านตุ๊กตา
ถ้าได้ ตั้งแล้ว
ว้าว ตั้งแล้ว โอเคนะไปเจอกันตอนถึงร้านตุ๊กตาเลย
ตั้งแล้ว ตั้งแล้วค่ะ
อุ้ยมันมองไม่ชัด
ตั้งแล้วค่ะ
โอเค เห็นไหมเห็นไหม โอเคจะลงไปซื้อชุดตุ๊กตาแล้วอ่ะคนเน่ลงลงลง โอ้โหสว่างมาก ปรับแสงนิดนึงอ่ะ ไปคุณเธอจะไปซื้ออะไรเนี่ย
ไปซื้อชุดตุ๊กตาบาร์บี้ เย้
ไปขี้ตาติดตาด้วยนะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งข้ามนะ อยู่ฝั่งนู้น
คนรีบวิ่งไปเลย
อุ้ยไม่ได้
อะไรก็ไปร้านยี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไปร้านยี่สิบนี้
ยี่สิบนี้
อันนี้ไม่ได้ไปร้านยี่สิบไหน
ก็ยี่สิบ
น้ำใหญ่ พันเดียว
เฮ้ยโทรศัพท์สั่นเลย โอเคจะถึงร้านยี่สิบของเราแล้วนะจ๊ะ
มาถอดรองเท้าได้ปะ
โอเค
ไม่อยากถอดรองเท้าเข้าไปอ่ะ
ดึง
โอ้อยากถอดรองเท้าเข้าไปอ่ะ
ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องปะ
เบียดไหมอ่ะถอดรองเท้าเข้ามา
ฮะ
อ่ะ
คนเน่อยู่นี่อยู่นี่ คนเน่อยู่นี่ ไปไหน
ไม่หาที่
มันไม่สโลว์เนี่ย ไปไปดูเสื้อผ้าตุ๊กตาบาร์บี้เราดีกว่ามีอันนี้ด้วยนะแต่ไม่เอา นี่ไง นี่
อันนี้มันอะไร
เอาปะมีหลายสีเลยนะ
อันนี้ขอขอลองดูของเล่นที่คนได้อยากได้อันอื่นบ้างนะ
คอนเน่ก็ดูชุดตุ๊กตาก่อนว่าจะเอาอะไร เร็วเอาอะไรเร็วมีหลายสีเลยเนี่ย
เขียนอะไรบ้าง
เอาสีม่วงอันนั้นเหรออย่าดึงอย่าดึงเอาไหนเอาสีม่วงเหรอ เดี๋ยวก่อน มองไม่เห็นเลยอ่ะ
แต่งหน้า แต่เป็นน้ำไม่ให้แต่งอ่ะ ทำไมก็ซื้อไปไม่ได้กันสิ
ก็ใช่อะสิเอาอันไหนนะ
เอาสีม่วง
สีม่วงเหรอ
เนี่ยยางกระโดดอุ้ยเหมือนคนแน่เลยอ่ะแต่ไม่มีชักโครก
คอนเน่มาช่วยโน้ก่อนเร็ว
เฮ้ยนี่เก่ง
เดี๋ยวก่อนหยิบมา โอเคคอนเน่เอาวันนี้อ่ะ คอนเน่เอาวันนี้ใช่ไหม
เอาไหน
เอาวันนี้ใช่ปะอืมถือไว้ มีเยอะแยะ
สวยป่ะ
โอเคคอนเน่ขอไปซื้อก่อนเลยนะคอนเน่บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายนะคอนเน่หมดซื้อแล้ว